สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้ก็เป็นเสียงของผมเองนะฮะ เสียงของไอแซฟอยู่นะฮะ ผมก็จะมาเครื่องของน้องอะนี่ก็คือหน้าตาของน้องนะ แล้วก็หน้าตาของเจ๊ฮะ ทำไมมันน้อยแค่ กดย้อนกลับ ท้ายแมน แล้วก็นี่นะครับ หน้าตาของน้อง หน้าตาของเจ๊ มาดูคนใน คนที่เลี้ยงน้องกันนะฮะ นี่ฮะ คนที่เลี้ยงน้อง โอ้โห เยอะกันเลยทีเดียวเชียว
อีซองชุดสีแดงมาใส่อ่ะ เอาชุดสีแดงมาใส่
นี่ สุดยอดมาก กดออกก่อน กดออกเบิ้งเดี๋ยวเพิ่ง
อ๋อเลิกทายได้บ่
เดี๋ยว มันตัวออกกันสิ มันก็บ่มีรูปมากดตรงนี้
สีดาไม่แค่นางเอกก็ใจ
นี่ไงครับ เสียงหยัง
ป้าก็กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องนะคะ น้องปามี่ น้องพี่ไอเองนะ ใครได้ดูคลิปพี่ไอก็บอกได้นะนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่น Free Fire กัน
มันบ่มีรูปอันนี้ เออ เล่น Free Fire กันนะครับ ชื่อช่องผมชื่อ
เอาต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 า
ศิริพงษ์ทองกองนะครับ ชื่อช่องผมโอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ให้น้องผม
ไม่ไม่มีผู้ติดตามเลยจ้า